ที่เห็นนั่นคือ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ครับภูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เด้อนี่ ที่เรายืนอยู่นี่คือภูสิงห์ครับยอดภูสิงห์ ฝุ่นข้างฝุ่นเป็นภูเขาครับ ภูข้าว ทางสมเด็จ กับภูข้าว เป็นยอดเลยครับ เพิ่งทางขึ้นมาครับจู ทางขึ้นมาจู หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นครับ นี่ถึงยอดแล้วครับพี่น้องถึงยอด ยอดภูสิงห์ มากราบ พระพรหมภูมิปาโลครับพี่น้อง สูงใหญ่แต่งานตั้งแต่งานเลยครับ หัวใจของยอดภูสิงห์ครับพี่น้อง สวยงามเลย ทีเดียว ครับเด้อครับพี่น้องเอ้ย ถึงยอดภูสิงห์ของเฮานี่ละ สหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์ ติดเขื่อนลำปาว เสียนเขื่อนลำปาวผมเด้มาพี่ พี่น้องพระ ภูสิงห์ ครับ มีสิบสองนักษัตริย์ บรรยากาศ ลมเลินครับ สาธุปูสาธุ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 